เดี๋ยวคลิปนี้นะครับผมจะมาทำตัว Policy Routing บนตัว pfSense นะครับ ซึ่งใน Network นี้ครับ คือผมจะมีการ์ด WAN อยู่ 2 ใบนะ คือมี WAN 1 และ WAN 2 นะครับ WAN 1 ผมอาจจะให้เชื่อมต่อไปอีก ISP 1 นะครับ อาจจะเป็นของ True นะ WAN 2 อาจจะเชื่อมต่อไปยัง 3BB นะแล้วทีนี้ในวง LAN เองเนี่ย ผมก็จะมีอยู่ 2 วงนะ ก็คือ LAN 1 ก็เป็น .10.1 นะ อันนี้ผมจะให้บุคลากรทั่วไปจะใช้วงนี้นะครับ ส่วน LAN 2 เนี่ยผมจะให้ผู้บริหารนะครับ CEO ก็ใช้ 192.168.20.1 นะครับ ซึ่งผมจะทำ Policy Routing ให้กับตัว LAN 1 และ LAN 2 นะ เดี๋ยวผมวาดให้ดูคร่าวๆแล้วกันนะครับ อันนี้เป็นเราเตอร์ตัวที่ 1 นะครับผมตั้งชื่อว่า R1 แล้วกันนะครับ อันนี้เราเตอร์ตัวที่ 2 R2 R2 เนี่ยเชื่อมต่อไปยัง 3BB นะครับ ส่วน R1 เนี่ยจะเชื่อมต่อไปยังตัว True นะครับ อันนี้ผมสมมติเฉยๆนะ ส่วนตัว Firewall นะครับ ตัว Firewall ตัวนี้นะครับ ก็เป็นตัว pfSense นะครับ แล้วก็ส่วนวงข้างในนะ วงข้างในมันก็จะมี LAN 1 และ LAN 2 นะครับ L1 และ L2 นะ อย่างตัว pfSense เองเนี่ย มันจะต้องมีการ์ด LAN อยู่ 4 ใบนะครับ สมมุติถ้าเราไม่ทำ VLAN นะครับ เราเป็น LAN เป็น LAN interface ธรรมดานะ เราจะต้องมีอยู่ 4 ใบ ใบแรกก็เชื่อมต่อไปยังตัวเราเตอร์ตัวที่ 1 ของ True นะครับ ใบที่ 2 ก็เชื่อมต่อไปยังตัวเราเตอร์ตัวที่ 2 ของ 3BB แบบนี้ นี้ส่วน LAN 1 กับ LAN 2 นะครับ เพราะฉะนั้นก็จะมีการ์ดอยู่ 4 ใบ 1 2 3 4 นะครับ ส่วน LAN 1 เนี่ยผมจะให้ Client ธรรมดานะครับ เป็น General คือโดยทั่วๆไปเลย จะอยู่ในวง LAN 1 แล้วก็ส่วนผู้บริหารนะครับ คือ CEO ผมจะให้อยู่ใน LAN 2 นะทีนี้ เดี๋ยวย้อนกลับไปดูนะครับ ที่ผมก็จะทำตัว Policy Routing นะ โดยจะให้ LAN 1 เนี่ยใช้งานอินเทอร์เน็ตโดยผ่านตัว WAN 2 เอา LAN 1 ไป WAN 1 แล้วกัน LAN 1 จะเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตไปยัง WAN 1 เท่านั้นนะครับ ส่วน LAN 2 เนี่ยจะเชื่อมต่อไปยังอินเทอร์เน็ตของตัว WAN 2 และก็ WAN 1 ด้วยนะครับ สมมุติถ้า WAN 2 มีปัญหาก็จะให้เข้าไปเรียกใช้ WAN 1 นะ ส่วน LAN 1 เนี่ยจะให้ใช้ WAN 1 อย่างเดียวนะครับ อย่าง LAN 1นะครับ LAN 1เนี่ยผมจะให้ใช้ตัว WAN 1นะ ตัวนี้ WAN 1นะครับอันนี้ WAN 2ตัว LAN 1เนี่ยจะให้ใช้เฉพาะ WAN 1นะครับ ส่วนตัว LAN 2ตรงนี้ครับ ให้ใช้ WAN 2เป็นหลักนะครับ ส่วนสมมุติถ้า WAN 2มีปัญหานะถ้ามัน down ขึ้นมาเนี่ย ถ้ามัน down ขึ้นมาเนี่ยก็จะให้วิ่งไป ใช้ตัว WAN 1นะครับ ให้วิ่งไปใช้ตัวนี้ นะเพราะฉะนั้นตัว CEO เองตัวนี้ครับมันก็จะใช้ตัว WAN 2แล้วก็ไป WAN 1นะครับตัว CEO ตัวนี้ นะ ส่วนตัว Client ตัวนี้ ใช้เฉพาะ WAN 1นะครับใช้เฉพาะ WAN 1นะ ทีนี้เดี๋ยวผมจะมาทำ Policy Routing นะครับ เดี๋ยวผมจะไปกำหนดตัว LAN 1ก่อนที่เป็น Client นะครับให้วิ่งไปเฉพาะ WAN 1นะ แล้วก็เดี๋ยวค่อยมากำหนดกรุ๊ปตัวนี้ตัวนี้ต้องสร้างกรุ๊ปด้วย กรุ๊ป Gateway ตรงนี้นะครับ นี่เป็น Gateway นะครับ นี่เป็น Gateway Group ทีนี้เดี๋ยวผมจะไปทำตัวนี้ก่อนไปทำตัว LAN 1ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะไปที่ Firewall Rule นะครับ เดี๋ยวไปที่ LAN 1ก่อนนะครับผมจะไปกำหนดว่าให้มันจะไป เวลามันออกเนี่ยให้มันออก Gateway WAN 1เท่านั้นนะไปคลิกตรง รูปดินสอนะครับ แล้วก็ไป Display Advanced ตรงนี้เลือกเป็น Gateway เป็น WAN 1ตรงนี้นะครับแล้วก็ Save Apply Change นะก็เสร็จแล้วนะ ทีนี้ ในส่วนของตัว WAN 2เนี่ยเราจะต้องให้มันทำตัว Backup ซึ่งกันและกันครับทำเป็น Failover นะครับเดี๋ยวเราจะต้องไปสร้างกลุ่ม ไปที่ System Routing ไปที่กลุ่มตรงนี้นะครับ ไป add เข้าไป ผมก็จะ ตั้งว่าเป็นว่า CEO Gateway แล้วกัน นะแล้วก็ไปกำหนด tier นะครับคือตรงนี้คือความสำคัญหรือว่า weight ผมให้มันทำงานที่ WAN 2ก่อนนะเพราะว่าผมจะให้ CEO เนี่ยใช้ WAN 2 หลังจากนั้นถึงค่อยพิจารณาให้ไปใช้ WAN 1 ถ้า WAN 2 ล่มนะครับ ให้สลับไปใช้ WAN 1 นะครับ WAN 1 ตรงนี้ก็จะเป็น tier 2 นะครับ โดย trigger เนี่ยกำหนดเงื่อนไขไป ผมกำหนดให้เป็นจะ packet loss ก็ได้นะ หรือว่า member down ก็ได้ หรือว่า high latency ก็ได้นะครับ ผมจะให้packet loss แล้วกัน เวลาเราใช้แล้วมัน loss มันมีปัญหา ผมจะให้สลับไปอีกที่หนึ่งนะครับ แล้วก็ผมใส่ description ไปด้วยก็ได้ เป็น CEO gateway save apply change นะเมื่อเรากำหนด gateway แล้วทีนี้เราไปย้อนกลับไปที่ firewall rule นะครับ แล้วไปที่ LAN 2 นะ แล้วก็ไปคลิกเครื่องหมายรูปดินสอไป display advanced ไปเปลี่ยน gateway นะครับ มา gateway ตรงนี้เลือกเป็น CEO gateway นะครับ แล้วก็ save นะครับ ก็ apply change นะครับ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้เป็นการกำหนด policy routing นะครับ ให้อย่าง client ธรรมดาให้ไปแค่ WAN 1 คือเราเตอร์ตัวที่ 1 อย่าง CEO ให้ไปทั้ง WAN 2 และ WAN 1 เลยนะครับ ค่า default ให้มันไป WAN 2 ก่อนนะครับ ถ้า WAN 2 มีปัญหาให้ไปที่ WAN 1 นะครับ ก่อนจบคลิปนะครับ ถ้าท่านใดสนใจวิดีโอ training ผมมีจำหน่ายนะ เข้าไปที่เว็บ theconfig.me ได้เลยนะครับ หรือว่าท่านใดที่ต้องการเรียนออนไลน์แบบโต้ตอบนะครับ ต้องการความรวดเร็วนะครับ ก็ให้สมัครเรียนออนไลน์แบบโต้ตอบได้เลยนะครับ ผมรับคอร์สละ 1 คนนะ สอนจนให้เข้าใจนะครับ ไม่มีกำหนดระยะเวลาการเรียน สอนจนเข้าใจนะครับ ถ้าท่านคอร์สในนี้คอร์สการสอนออนไลน์แบบโต้ตอบเนี่ยเหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการที่จะเรียนรู้อย่างรวดเร็วนะครับ ส่วนคอร์สแรกเนี่ยเป็นการเรียนรู้ด้วยตัวเองนะครับ คือวิดีโอ training นะ แล้วก็ท่านใดสนใจที่จะให้ผมไปติดตั้งหรือแก้ปัญหา ก็สามารถที่จะติดต่อมาได้นะครับ คลิปนี้ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ